สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวหน่อย เอฟ ซี ลาวอิง มื้อนี้เฮาก็สิมาอัปเดตมาลัยอีหล่าของมื้อคืนเนาะพี่น้องอยู่เดชอุดมเนาะพี่น้องเนาะอยู่อุบลธานีนะครับพี่น้องว่าอีหล่าเฮาสิว่าจังไดแน่ในที่ได้มาลัยครั้งนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ดีใจนำหลายอีหล่าดีใจกับอีหล่าหลายครับพี่น้องที่ได้ เห็นได้ซุมื้อครับพี่น้องเห็นได้ซุมื้อ ได้จนแบบว่าบ่น่าเชื่อว่ามันสิมีนักร้องคนหนึ่งสิว่าสิมาไล่ได้มาไล่ซุมื้อแบบนี้ครับพี่น้องเนาะคือคือถึงสิน้อยถึงสิหลายถึงสิใดอีหล่าก็ได้ตลอดได้ซุมื้อครับพี่น้องแต่เมื่อคืนเห็นแล้วก็คือสิได้หลายแน่อยู่ครับพี่น้องเมื่อคืนนี่สิได้หลายแน่อยู่ผมก็เลยสิมาอัปเดตให้เบิ่งว่าอีหล่าลงว่าจังใดแน่ครับพี่น้องมื้อนี้ ไปไปเบิ่งครับพี่น้องครับพี่น้อง ก็ตอนแรกอีหล่าก็สิบอกว่าขอบพระคุณ พ่อพ่อแม่แม่ทางเดชอุดมนี่แหละครับพี่น้องเด้อเจ้าซะที่ให้ที่มาให้กำลังใจอีหล่า และทีมงาน หลายอีหลี ก็ดีใจที่พ่อพ่อแม่แม่มาเบิ่งนี่ก็คือคือขอบคุณทีมงานที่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  เอฟ ซี ที่มาเบิ่งอีหล่าอยู่หน้าเวทีเนาะพี่น้องเนาะที่อีหล่า ขอบคุณในพ่อพ่อแม่แม่อยู่หน้าเวทีอะครับพี่น้องเนาะแล้วก็อีหล่าก็ ขอบพระคุณเบื้องหลัง ขอบพระคุณเบื้องหลัง โชว์หล่าทุกคนเด้อจ้าที่เฮ็ดให้หล่า อลังการนี่ครับพี่น้องอันนี้ก็มีอีกนะครับ ขอบพระคุณพ่อโจแม่นุช พ่อนนท์แม่บียาสุภาพลุงอำนาจ และทีมงานครูทีมงานอาจารย์นักดนตรี คอนวอยที่สนับสนุน และครอบครัวหล่าทุกด้าน นี่แหละครับพี่น้องก็ อีหลาก็บ่เคยลืมครับพี่น้องอีหลาก็สิขอบคุณเบื้องหลังทุกคนที่ครับพี่น้องหรือแม้แต่ หัวหน้าวงสีอีหลาถึงสิบ่มาอีหลาก็ยังขอบคุณตลอดเวลาที่เฮ็ดให้อีหลาได้มีมื้อนี้นะครับพี่น้องได้ได้มีได้เป็นแบบว่าได้ดังมีชื่อเสียง ชื่อชื่อเสียง <laughs> ได้มีชื่อเสียงมื้อนี้นะครับพี่น้องเนาะอีหลาก็บ่เคยลืมพระคุณนะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็ อีหลาก็บอกต่อว่ามื้อแลง มื้อแลงอีหลาหลามีสองงาน ขอกำลังใจ แน่เด้อว่าซั่นขอให้ขอบขอขอบพระคุณบ้านฮักทุกหลัง เด้อจ้าที่อยู่เคียงข้างหลาตลอดนี่ครับพี่น้องอีหลาก็สิขอบคุณทุกคนครับที่มาอยู่เคียงหลังนะครับพี่น้องอาเว้าไปก็คืนนี้ก็มีสองงานนะครับพี่น้องเนาะอีหลาเฮามีสองงาน งานแรกก็คือเอยู เอกันทนารักษ์ครับพี่น้องกันทนารักษ์ศรีสะเกษคือกันครับพี่น้องแล้วก็จากกันทนารักษ์ก็สิไปต่อก็คืออยู่แถวแถวบ้านห่างๆจากบ้านผมบ่เท่าใดครับพี่น้อง ก็คือเก็บง่าบ้านเก็บง่าครับพี่น้องบ้านเก็บง่าอำเภอเมืองจันทร์ เอนั่นแหละตำบลเมืองจันทร์อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ แถว อุทุมพรนะครับพี่น้อง อยู่อุทุมพรเมืองจันทน์นะครับพี่น้องแถวนั้นล่ะก็อยู่ใกล้กันแล้วก็อยู่ติดกับห้วยทับทันนำครับพี่น้องอยู่ใกล้ๆบ้านผม ก็ ดีใจกับอีหลาครับพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว้นก็สิมีคนมาติดฮักมาหอมมา แบบนี้ซุมื้อซุมื้อครับพี่น้องคือคือความน่าฮักกันนะครับพี่น้องความน่าฮักก็เฮ็ดให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ติดตามอีหลามาตลอดนี่ล่ะ ความโด่งความดังนะครับมื้อนี้อีหลาก็สิมาพักผ่อนอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะก็สิออกตอนเย็นก็กันทรลักษ์ก็ช่วงสองทุ่มถึงสามทุ่มครับพี่น้องช่วงสองทุ่มถึงสามทุ่มแล้วก็ถึงสิได้ไปวงใหญ่ต่ออยู่เมืองจันทน์นะครับพี่น้องบ้านเก็บง่าครับพี่น้องเมืองจันทน์ก็ จังได๋เฮาก็คอยติดตามคอยสนับสนุนอีหลาเนาะพี่น้องเนาะก็ ว่าอีหลาสิไป ไสแน่ว่าสิมาทางนี้บ่สิก็ถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าช่วงใดสิ อีหลาสิเข้ามาทางภาคกลางทางกรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ดีใจนำครับพี่น้องที่แบบว่าเห็นอีหลาได้โด่งได้ดังได้มีชื่อเสียงสู่มือนี่เนาะครับพี่น้องเนาะคือ ความฮักของ เอฟ ซี สุคนนะครับพี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมนะครับพี่น้องเด้ออย่าลืมไปซอยโหวตอีหลาแน่นะครับพี่น้องคมชัดลึกอวอร์ดนะครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้อีหลาเฮานะตกอยู่อันดับสองแล้วครับพี่น้องก็เฮาก็อย่าลืมซอยกันนะครับพี่น้องเด้อซอยไปสนับสนุนอีหลาให้ขึ้นมา คือเก่าแน่ครับพี่น้องเพราะว่ารอบนี้มันเป็น รอบสุดท้ายแล้วครับพี่น้องที่อาทิตย์ที่ว่าไผสิได้ขึ้นอันดับหนึ่งก็คือต้องเอาหนึ่งเดียวเท่านั้นครับพี่น้องตอนนี้ก็คือเห็นเห็นแวบๆก็คือ ไอ้ไลอัน อยู่อันดับหนึ่งอีหลาเฮาอยู่อันดับสองเฮาก็อย่าลืมครับพี่น้องนะทุกคนอย่าลืมไปซอยกด ให้กำลังใจอีหลาไปซอยโหวตให้อีหลาให้เพื่อที่ได้ให้อีหลาได้รางวัลอีกเทื่อนึงของรอบนี้รอบเอ่อ รอบนี้อีกรอบนึงอีหลาก็ก็เคยบอกว่าว่าไว้เนาะครับพี่น้องก็ขอกับ เอฟ ซี ที่ทุกคนที่ฮักอีหลาในรอบนี้อีกเทื่อนึงก็รอบหน้าก็บ่ว่าหยังครับพี่น้องก็อีหลาก็จะขอสักสองรอบเนาะคือเฮาก็อยากให้อีหลาได้ อยู่ ประมาณนี่แหละครับพี่น้องสองรอบเนี่ยคือเป็นเป็นความดังความปังของอีหลาปีนี้นะครับพี่น้องถึงปีแรกๆก็บ่เท่าใดแต่ปีนี้ก็ อยากคือเฮาเนี่ยเห็นอยู่แล้วว่าอีหลาเนี่ยปังซุมื้อมีงานซุมื้อมีการแสดงซุมื้อก็คือ นี่ล่ะคือคือความจริงของที่ความดังที่เฮาเห็นไผสิว่าจังใดก็ตามแต่ขาดเกิดเกิดให้เกิดว่าบ่ได้โหวตบ่ได้ได้ที่หนึ่งก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี หลาอุ๋งอิ๋งจังใดก็ซอยสนับสนุนอีหลาตลอดคอยปั่นคอยให้กำลังใจอีหลาตลอดครับพี่น้องสังเกตเบิ่งตอนที่อีหลาไปงานสู่หม่องนะครับพี่น้องก็ เอฟ ซี ก็สิมาหาอีหลามาขอถ่ายรูปกับอีหลาอยู่ตลอดนี่แหละครับพี่น้องความฮักของ เอฟ ซี และอีหลาก็บ่เคยผิดหวังครับอีหลาก็ให้ทุกคนถ่ายรูปให้ทุกคน มาจับมือจับหยังกับอีหลาอีหลาก็บ่เคยปฏิเสธครับพี่น้องเนาะนี่ก็ล่ะครับความดังเฮาก็ดีใจกับอีหลานะพี่น้องเนาะแต่ก็อย่าลืมครับพี่น้องอย่าลืมครับพี่น้องคายอ้อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมครับพี่น้องสิบเจ็ดกรกฎาคมคายอ้อแล้วก็วันที่สิบสามกรกฎาคมก็เป็นวันเกิดอีหลาอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องสิจัดอยู่มันขอนแก่นนะครับพี่น้องเนาะขอนแก่นไผอยู่ไกลอยู่ไกลเท่านั้นก็ ไปติดตามก็คือวันเกิดอีหลาก็สิมี นักแสดงของคายอ้อนะครับพี่น้องเนาะไป แสดงอยู่นั่นนำครับพี่น้องครับมื้อวันเกิดอีหลาเฮาก็คอยติดตามว่าอีหลาสิได้ ของขวัญหยังกับบอสโจหรือกับไขแน่ก็คอยติดตามนะพี่น้องเนาะนี่แหละครับพี่น้องความดังความปัง ก็ อีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมครับพี่น้องอย่าลืมมาติดตามแท็กซี่หลงทาง ชาแนล มากดไลค์กดแชร์มาให้กำลังใจแน่เด้อครับพี่น้องเด้อแล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาแน่ครับพี่น้องเผื่อฝากเบิ่งโฆษณาแน่ครับพี่น้องว่า เพราะว่าตอนนี้ก็ อยากได้ภายในเดือนนี้อยากได้หมื่นคนครับพี่น้องขอแน่ครับพี่น้องขอคนติดตามสักหมื่นคนครับภายในสิ้นเดือนนี้ครับขอได้บ่ครับพี่น้องขอได้บ่ไผ ที่เป็น เอฟ ซี ล่ะ เอฟ ซี สาวน้อยก็ อยาก ติดตามอยากให้กำลังใจก็กดมาติดตามได้ครับพี่น้องสักขอเดือนนี่ขอขอสักหมื่นคนครับพี่น้องเพราะเฮ็ดมากอะสองปีแล้วครับพี่น้องสองปีแล้วสองปี ก็ ตั้งแต่ตามอีหลามานะครับพี่น้องตั้งแต่ตามอีหลามา ก็ได้เฮ็ด เรื่องนี่มาคุยเรื่องตั้งแต่บอกง่ายๆตั้งแต่ที่ได้เสื้อสีดำของอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเสื้อชุดแรกของอีหลาที่ได้เฮ็ดออกมาครับพี่น้องได้ตัวนั้นมาก็ได้มาเว้าเรื่องเล่าของใน YouTube บ่คิดบ่ฝันครับพี่น้องภายในคลิปหนึ่งเนี่ยคนสิมาติดตามเป็นพันครับพี่น้องดีใจหลายครับพี่น้องดีใจน้ำหลายดีใจกับเจ้าของดีใจกับอีหลาอุ๋งอิ๋งที่มีคนติดตามนี่มีคนเบิ่งคนแย่งหลายมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี หลายอุ๋งอิ๋งที่มาติดตามที่มาเบิ่งมาแย่งครับขอบคุณครับ